นี่เมื่อคืนที่ผมไลฟ์ไอไปไลฟ์ขาย
ของพี่เมย์วาสนาแม่ไบโอแอคทีฟ
ไบโอเอ็กทิเอ้าอะไรเนี่ยทำไมมันดำ
โอ้ย Bioactive
เดี๋ยวนี้พระเอกขายของเป็นแล้วนะเดี๋ยวนี้เขารับงานขายของแล้วขาย
ทำไมไม่หยิบมาให้แม่อะ
ๆเบสพี่ทำมาปีหนึ่งแล้ว
ของเป็น อ๋อเหรอทำไมหนูไม่เคยเห็น
เออ
ไม่ทำไมไม่หยิบมาให้แม่สักกล่องสองกล่องอะแม่ขี้เกียจ
นี่ไง
หนู
ซื้ออะ 2,600อะ
เบสมีเต็มบ้านเลยแม่
มีพี่เมย์ส่งให้
เฮ้ยทำไมแม่ไปบอกพี่เมย์ส่งให้แม่เลย
เดี๋ยวหนูเอาไปให้หนูเอาไปให้
แม่อยากได้รุ่นโก
หนูมี
โอ้ยแม่รุ่นโกนี่คือแบบ ราคาเดือดจัดเลยนะแต่เมื่อวานนี้ของผมลดแบบลดเยอะมากครับ
เขาใช่ไง เอ้าเหรออาจารย์ไม่บอกแม่ว่าเออแม่ผมจะไปไลฟ์นะแม่จะได้ไปอุดหนุน11
แม่
11ไง
แม่กล่องหนึ่งอ่ะเมื่อปกติ2,000กว่าบาทใช่ป่ะเขาขายอยู่สามกล่องอ่ะ2,000กว่าบาท
กดไม่ทันอ่ะ
ใช่เออ
หนูมีเดี๋ยวหนูเอาไปให้
นี่เนี่ยเดี๋ยวเบสมี
ตอนแรกหนูจะไปกดอยู่แต่ว่าหนูไลฟ์
เออ
ช่วย ช่วยแบบช่วยอะไรนะเขาเรียกว่าแบบเหมือนย้อนวัยย้อนวัย
ใช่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 วันนั้นแม่ก็เจอพี่จีไง
อ๋อพี่จี
แล้วแม่ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมแบบมันดีขนาดนั้นวะพี่จีอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ดูหน้าพี่จีพี่หน้าพี่จีโคตรดีเลยครับ
เอ้ยหน้าแจมก็ดีลูก
จริงเหรอ
จริงแค่เราเอามือจับไปโอ้ยเธอก็ดีละ
<laughs>
ดีดี เอ้ยหน้าก็ดี
ฝากไปบอกพี่เมย์ด้วยนะครับไลฟ์ด้วยกันได้นะครับ
ถึงไหนแล้วอะอะไรอะ
ฮะ
ไม่ได้ฟังเลย
ถึงไหนไม่ถึงไหนเลยบอกว่าวันนั้นแม่เจอพี่จีก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบเขาบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมัน
อ่ะพระเอกกินสีไหนเขาถาม
ผมเหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวกูต้ากับตัวคอลลาเจนนะครับตัวที่เป็นแอสตาก็กินบ้างครับสีแดง
อืม นี่ พี่เมย์ต้องมาเข้าไลฟ์เราแล้วนะ
พี่เมย์ไปต่างประเทศหรือเปล่า
พี่เมย์เออ
อืม
ใช่ใช่ เดี๋ยวหนูถามพี่เมย์
เธอแล้วนี่เธอไม่เข้าฉากกันเหรอ
ข้างล่างถ่ายแล้วแม่เดี๋ยวรอถ่ายเสร็จเดี๋ยวหนูค่อยเดินไปเขาบอกว่าเสียงดัง
ที่จริงอะผมมาอ่านบทไงแล้วเบสเขาตามเข้ามา
อ่านกี่โมงพี่นั่ง
ไม่ได้
เล่นกีตาร์
รู้เปล่า
เอ้ย
แจมแม่นะได้เคล็ดลับจากอาเอกสรพงษ์มารู้ป่ะคืออะไร
ว่า
ว่า
เราไม่ต้องอ่านบทมากเว้ยเดี๋ยวมันไม่ fresh
อ่านเถอะแม่มันยาว
ใช่แม่อ่านเถอะมันยาวจริง
หนูยังต้องอ่านเลยหนูเห็นแล้วหนูแบบโอ้
ๆอืม
เหรอ
ตาย
มันยาวมันยาว
ท้อแท้เลยเหรอ
ไม่มันหลายคนพูดแม่แล้วมันแบบมันต้องแบบจึ๊ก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 ไปเรื่อยๆเราต้องตา
อ๋
แล้วบอกเลยนะ
มเรื่องให้ทัน
อมันต้องแบบสวนกัน
ว่าที่เนี้ ยเขาอะไรนะหนึ่งเทคกันหมดนะไม่มีใครพูดผิด
มีพี่ไง
ใช่เหรอน้อง
ไม่เป็นไรหรอกเราอย่าไปกดดันตัวเอง
ไม่เราพูดผิดกันเองไงแต่ผู้ใหญ่ไม่มีใครพูดผิด
อันนี้คือเมื่อยใช่ไหมพี่ถือให้เนี่ย
พี่ถือแต่หนูเข้ามาแล้วพี่ดึงโทรศัพท์หนูไปคุยกับแม่
น้องน้อย
พี่จะนอน
เออมันออกยังไม่ได้เขาถ่ายอยู่ข้างนอก ดูก่อนนะ
มีคนบอกให้แม่รีวิวแกรมมี่
แกมี่
อายุเท่าพอกับแม่เลยแม่จะไปรู้เรื่องอะไร
พระเอกนอนกินทุกคน
ดีค่ะบริษัทนี้ดีมากบริษัทดีมากทำไมอ่ะทำไมนอนแล้วอ่ะทำไมไปแล้วอ่ะแจม
ฝันดีนะ พี่แจม
ทำไมแจมทิ้งกันอ่ะ
ฝันดีนะ
ไม่เห็นเหมือนเบสบอกเลยว่าแจมแบบว่า
วันนี้นางร้อง
ช่วยทำคอนเทนต์ตลอด
วันนี้นางร้องไห้เยอะปล่อยนางไป
ออกให้ทำสมาธิใช่ป่ะ
เอออย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ทำไมเราไม่เห็นต้องทำสมาธิเลย
แม่หนูก็ต้องทำอยู่หนูก็ร้องไห้กับเขาเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นไคลแม็กเนาะไคลแม็กไคลแม็ก
เออ เป็นจุดแบบ peak พี่แจมแบบวันเนี้ยพี่แจมดราม่าฉ่ำ
จริงเหรอจริงเหรอ
อืม
นั่งสารนะเวลาที่ดราม่าฉ่ำอ่ะมันจะแบบ มันจะเหนื่อยอ่ะ
นางเอกก็เหมือนกันนางเอกก็ต้องเข้าไป เดี๋ยวร้องไห้นะคะ
ไปปอบเหรอ
รักเขา
แล้วชีวิตเธอดีแล้วเหรอหมายถึงในเรื่องอ่ะ
รักเขาอุ๊ย
ในเรื่องไม่ใช่ในเรื่องอ่ะชีวิตเธอคือเขาเรียกว่าอะไร
แรงมาก
ปมทุกอย่างของนางเอกมันคลี่คลายแล้วเหรอ
ยังแต่ว่านางเอก
คือถึงจะเข้าไปปลอบเขาอ่ะ
แบบอุ๊ยเขาเสียใจก็เสียใจไปด้วยไงก็เลยต้องร้องไห้กับเขาไปด้วย
อ๋อเราเห็นใจเขา
ใช่ร้องไห้กับทุกคนเรื่องคนอื่นก็ร้อง ไม่ต่างจากแม่หรอก
แม่นี่คือแบบ เรื่องแม่นี่คือโอ๊ย
หนูไม่รู้เขาถ่ายซีนไหนอยู่หนูลงมาให้แม่ไปคุยกับพี่กิ๊กนิดนึง
เออแหมแล้วก็พักกองกันเลยนะถ่ายคอนเทนต์ให้เบสอ่ะโอ้โหไม่มีใครบ่นเลยนะผู้กำกับก็ช่วยหาพ็อปสุดฤทธิ์
ใช่ไม่มีใครว่าหนูเลยเวลาถ่าย TikTok เขาดราม่าปะวะ
เออ
เขาซีนอะไรอยู่วะ เราก็
มาอย่างห้าอย่าง
ไลฟ์ไม่รู้เรื่องเลยเขาร้องไห้กันอยู่หรือเปล่า
ไม่ไรหรอกร้องไห้เป็นเรื่องของเขาลูก
ภาพจากลูกสาวของเธอ
ไหน
ไอ้เหี้ย
พี่เก๊ก
ที่นี้
ตกใจ
ที่จะทำให้เขาออกไปจากครอบครัว
ตกใจ อยู่ๆโผล่
แหม
ที่เธอจะได้กลับมาอยู่กับธีรัน
ขึ้นมา
เดี๋ยวนี้
ว่าไงจ๊ะ
นะ
พักกองมีการเอาแบบว่า prop ให้นางเอกเป็นคนแบบนับ 5 4 3 เป็นคนแบบโยนกระบวยเป็นคนแบบหากระทะมา
ฉันรู้ว่าเธอกำลังสับสนนะแก้ว แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ไม่มีใครอยากให้เธอได้เจอกับธีรัน
โอ้โห ที่ตอนฉัน
ทำไม
มากไปกว่าฉันอีกแล้ว
น่ะ
คนละแบบเลยฮะ
ที่ตอนฉันก็เฮ้ยนุ้ย ไม่เล่นได้ไหมนุ้ยนี่ แหม ที่ตอนเบสมาเดี๋ยวพี่เล่นด้วย
ไว้เรื่องหน้าเดี๋ยวทำให้ ไว้เรื่องหน้าเดี๋ยวทำให้
เธอจะได้รู้ความจริงทุกอย่างนะ
พูดแล้วพูด
พูดแล้วนะ พี่คม
แล้วก็อย่าลืม เอาแหวนวงนั้นมาด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อย
แหมมีการถ่ายเบื้องหลังนะพี่โคมหนูเห็นนะ
ของเราก็ใช้ย่อยนะของเราทั้งกองนะของพี่นุ้ยนี่ทั้งกอง
งั้นเผื่อไว้อีกทีแล้วกันนะ
ของหนูคือบังคับ
งั้นควรเผื่อไว้อีกที
หนูคือต้องบังคับ
เออเมาคีล่าเสกเมาคีล่าสัตว์อะไรสักอย่างบ้าของแม่
จ้า มาเดี๋ยวเอาเผื่อไว้อีกทีนะ
ใช่ใช่ อุ้ยของแม่หลายคลิปเลยไปเล่นอ่ะบอกให้เขาพักกองเพื่อแม่
จริงเหรอ เขาดูจริงจังนะเห็นไหมทุกคนดูละครเถอะ
ทำไมอ่ะทำอะไรกันอ่ะฉากเนี้ย
ดราม่ากันอยู่
อ๋อเหรอพี่ออกมาบ้าวันนี้
ผมยังไม่มา
แล้วตอนนี้มีใครมีเบสมีแจม
พี่แจมเข้าตั้งแต่เช้าละ วันนี้เป็นวันของการดราม่า
มันไม่เห็นเหมือนของเรื่องแม่เลยแม่เนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกแล้วก็ อ่านมาถึงบทตอน10ก็ยังร้องไห้ทุกตอนอยู่เลย
แม่ตอนหนู
ไม่ได้พักเลย
เล่นนางฟ้ากรรมกรหนูก็ร้องค่ะ หนูก็ช่ำค่ะ
ก็หนูร้องไงแม่ร้องได้แม่ร้องตอนไหนเองมาหลังๆแล้วแม่ค่อยร้องประมาณแบบ
หนูร้องน้ำแม่ไปก่อนเรื่องนี้อ่ะ EP 1คืนนี้ 1 ทุ่มดูเลย ร้องอีกแล้วจ้ะ
เริ่มเลยเหรอคืนนี้คือเปิดมาปุ๊บก็ร้องเลยเหรอ
เริ่มเลย เริ่ม เลย
แต่ว่าพี่น้ำอ่ะ
ยิ้มอยู่ 5 วิแรก ร้องแล้ว
พี่น้ำที่ทำสคริปต์วันเนี้ย เขาเป็นทีมงานใช่ป่ะเขาต้องได้ดูตัวแบบก่อนตัดเสร็จอะไรเงี้ย เขาบอกสนุกหนา
จริงเหรอ
จริง
ว่าแต่ไม่ได้ดูหรอกต้องถ่ายละคร
เขาบอกสนุกเลยเอ้ยไม่ตอนเปิดไอ้นี่ไงตอนเปิดเรื่องก็ดูกันหน่อยไง
ได้ดูย้อนหลัง แต่วันนี้มันซีนดราม่าเยอะจริง เยอะแบบ
อะไรนะ
แต่วันนี้มันซีนดราม่าเยอะจริง ไม่รู้ว่า
ก็มันรวมแต่ก็
ทุกคนจะดูละครเหรอ
ดูก็ตอนกินข้าวไงทุ่มนึงอ่ะ
อืม
ก็ถ่ายจนถึงลากให้จนถึงข้าวเย็นมันประมาณสักทุ่มนึงอ่ะ แล้วก็เปิดดูตอนกินข้าวเย็น
หนูแต่งหน้าได้ยัง ช่างแต่งหน้ายังไม่ว่าง
ก็ได้แล้วนี่ ก็นี่ก็สวยแล้วนี่ทำไมอ่ะ
อ่อนกว่านี้แม่นางเอกโอ้โห เราก็เคยเล่นด้วยกันมาอยู่ หนูแต่งอะไรล่ะ แล้วเล่นล่ะ
ลบปาก
ลบปากลบตา
เออ
หน้าต้องลบนะคะ หนูไม่ล้างหน้านะหนูลบเอา
วันนี้ใครแต่งหน้าพี่ต่อป่ะ
ไม่พี่ต่อไม่มาแม่แมวแม่เคยเจอปะ
อ๋อไม่แล้ว ก็เนี่ยก็ เช็ดตรงแก้มออกก็พอละมั้ง
ใช่ไม่ต้องลบ
เพราะเราขี้เกียจลบ อุ๊ยเอาไม่โยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คิดถึงนะ
ค่ะน้ำพริกอโยหนูยังกินอยู่เลยนะคะอร่อยมากตัวที่เป็นน้ำพริกตาแดงชอบมาก
เป็นคนที่พูดความจริงได้น่ารักที่สุด
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะน้ำพริกตาแดงอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยหนูยังไม่เคยกินเลยป้าโยขายเหรอป้าโยขายเหรอคะ
จริงเหรอ อ้าวพี่
ๆหอมเตาถ่านมาก
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาให้กินเดี๋ยวมาให้กินลูก
หนูจะไม่เคย ได้ค่ะขอบคุณค่ะอ้าวแม่ก็ไม่บอกหนู
อ้าว
ฉันเหรอไม่บอกฉันเหรอสวัสดีค่ะ
อุ๊ย คุณแม่อ้อยสวัสดีค่ะอุ๊ยน้องคนนู้นใครอะมองไม่เห็นขอโทษนะ
น้องบิ๊ก
น้องแพนเค้กใครวะ
ไง
อ๋อสวัสดีค่ะ
นี่ก็น้องใหม่
น้องใหม่
ขอโทษนะ
นี่คนนี้ก็น้องใหม่นะเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
ไม่สุดในวงการบันเทิงแล้วคนนั้นน่ะ
น้องใหม่หมดนี่ก็น้องใหม่ค่ะ
อุ๊ย แม่แมว
คือรู้จักหมดเลยเหรอ
วันนี้ทำน้ำพริกอะไรมากินหรือเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะ
แม่นุ้ยไม่รู้จักใครบ้าง แพนกล้องไป
ทำไมเราต้องขึ้นทางด่วนอ่ะ
รู้หมด
ใช่หรอ
ทุกคนรู้ไหมว่าหนูอ่ะต่อให้หนูไม่ไลฟ์นะหนูก็วิดีโอคอลคุยกับแม่นุ้ยอย่างเงี้ยในกอง
เมื่อกี้มันเหมือนจะถึงแล้วนะ
ไม่ต้องลบ
ถูกต้อง
ดีแล้วสวยแล้ว
สวยแล้ว
อืม
ใช่แล้วก็กำลังดี
อืม
แล้วขนตาไม่ออก
เออขนตา
เราข้ามสาทรก็ถึงแล้วนะเว้น
จริงเหรอแบบนี้เล่นละครได้ด้วยเหรอ
นะ ข้ามตากสินเมื่อกี้ก็ถึงแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วห่างตาอย่างเงี้ย
ลบออกนิดนึง
แต่ก็ไม่ติดนะคะ ไม่ติด
แม่ขนตา
แต่มันก็จะโดดนะมันจะไม่
ตานั่นแหละ
continue เลยนะ
ก็เหมือนในละครแล้วนะ
อืม
จริงเหรอ
แม่ดูอ่ะ
ค่ะ
ก็หนูติดขนตาอยู่นะอ่ะแม่ดูใกล้เนี่ย
ไม่แล้วในละครไม่ได้ติดขนตาหรอ
ไม่ติด
ไม่ได้ ก็ไม่ติด อยากให้ติด
เออ
ตอนเนี้ย จะบอกว่ามีแต่หนูนะเนี่ย
งานจะไม่
ที่คุยกับแม่ไม่อ่านบทกับคน
ไหน เว้น
นางเอกก็คือคุยกับนุ้ยสุจิราไม่อ่านบทอะไรกับคนอื่นนะครับ
เว้น เอาไป
มานั่งอ่านบทกัน แม่
ไม่ต้องอ่าน อะไร
หรอไม่ต้องอ่านหรอ
เอาบทมาสิส่งบทมาเดี๋ยวต่อบทให้อ่ะ ไม่อ่านหรอก
อะแล้ว
เราแค่ทำความเข้าใจว่าเราพูดอะไรก็พอแล้วพี่เชลี
ดีค่ะ
งวดนี้อะไรเร็ว
ค่ะงวดนี้
ในไลฟ์เลยเหรอ
งวดนี้เลขอะไรเร็ว
โอ้ย งวดนี้ออกวันอาทิตย์นะเลขหามเลขเบิ้ลนะ
ทำมึง เบอร์หนอ โอเค
มัน
ก่อน
เสาร์อาทิตย์มันจะออกหามเบิ้ลนะ
88
อุ้ย
ซื้อเลย88อ่ะ
อ้าง
เน็ตแม่กระตุก
เออใช่ เกี่ยวปะ เนี่ย ข้ามสะพานชลุด
ดูดิตายต้องเปลี่ยนสี
ทำไมอ่ะ
เอาธรรมชาติไงแม่
ดูไม่ออก เหมือนนี่เลย
มีหางวิงวิงนิด
มีหางอยู่ใต้ตานะ
มีหางวิงวิงอยู่นิดนึงแม่ได้อยู่
ก็ใช่ไงก็แม่ก็ทำหางหางไว้ที่ก็เกตหางแบบเป็นน้ำตาลอ่อน
มีหางตานิดหน่อย
ๆ
แล้วนี่ใครเข้าฉากอยู่อ่ะ
แต่เอา ก็พอดีเลย
ป้าดาวกับพี่กัปตัน
เอาโอ้โห
ขนตาออกก็พอดี
ขั้นเทพพาไปดูเลย อันนี้คือขั้นเทพเจอกันจ้า
ใช่ ใช่แล้ว วันแห่งการดราม่าวันเนี้ยแล้วเลือกวันละครออนด้วยนะมันเป็นใส่ซีนดราม่าเนี่ย
คือเว ลา
แค่นี้อ่ะ
มีเหลือง
ก็บอกแล้วเดี๋ยวนั่งดูด้วยกันตอน ไงกินข้าว
พระเอกก็ดราม่านางเอกก็ดราม่า
สุดๆแต่พี่กิ๊กเป็นคนแบบ ไม่ค่อยแบบกดดันเท่าไหร่ก็โอเคไม่ว่า
แต่ตอนเนี้ยนะหนูได้เป็นคนเดียวอะที่ไม่อ่านบทอะไรกับเขา ทุกคนคะหนูอาจจะต้องลงก่อนนะคะหนูอาจจะต้องไปอ่านบ้าง
กี่หน้ากี่หน้า
เนี่ยเข้ากับป้าโยเหมือนกัน ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
ซับหน้าเสร็จแล้วไปนั่งข้างไอโยเลยแล้วก็ต่อบทกับไอโย
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก ไม่เยอะมั้ง
เยอะไหมถ้าไม่เยอะก็
อย่าถอดขนตาออก
เยอะมั้ง
ลูบๆเอาหน่อยก็แบบได้
ได้ค่ะ ดึงเลยปะ
คืออะไรเปิดใจ
ดึงขนตา
ระหว่างยายหลานเงี้ยเหรอ
แม่ก็จะให้พูดเขาไม่ให้พูด เขาไม่ให้ spoil นี่ก็จะหลอกถามให้พูดว่าเรื่องมันเป็นยังไง อยากจะรู้
เอา วันนี้คือเริ่มเรื่องก็คือตามหาพ่อใช่ไหมมีอาโยเป็นยาย
อยากรู้ ไม่รู้อยากรู้ดูค่ะ1 ทุ่ม ก็หลอกให้หนูพูดเดี๋ยวหนูก็เสียค่าปรับ
อันนี้บอกได้เพราะว่าจะออนวันนี้แล้ว
ก็ เห็นไหมบอกไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วที่ฉันเซ็นไปร้านหนึ่งอ่ะฉันก็ไม่เคยอ่านรายละเอียดด้วยนะว่าเขาห้ามบอกอะไรบ้างด้วยนะ
หนูก็เหมือนแม่นั่นแหละ
ฮะ เอาแล้วเหรอ
แต่ฉันเซ็นไปแล้ว
เอาได้แล้วนะ
อุ๊ยแม่เขาจะเอาหนูแล้วหนูต้องไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนหนูต้องไปอ่านบทแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่ หนูต้องจริงจังแหละบ๊ายบายค่ะ
ได้